ครับสวัสดีครับสำหรับ เอฟ ซี และผู้ติดตามมื้อนี้ช่องโพธิ์ศิริฟาร์มก็สิพามาสำรวจงัวงามเนาะครับเนาะนี่ครับไปครับผมสิพา เอฟ ซี ไปหาเจ้าของงัวกันเลยเนาะครับเนาะไปครับ คุณพี่สวัสดีครับ
ครับผม
คุณพี่ชื่อหยังเนาะครับ
พี่เปิ้ลครับ
เปิ้ล
ครับผม
อยู่บ้านใดครับ
น้องเสียครับน้องเสีย
บ้านหนองเสือ จังหวัดอุบลเนาะครับเนาะ
ครับผมจังหวัดอุบล
ไปครับก็ผมสิมาสำรวจงัวเนาะครับเนาะ
ครับผม
มื้อนี้คุณพี่เพิ่นก็สิเปิดไว้อยู่ครับ คุณพี่เอ่อแนะนำเลยครับบาดนี้สิเอาตัวใดก่อนครับแม่นครับ
ม่วนบ่ครับ ตัวนี้ก็ในใจก็ว่าอยากขายกันมีผู้มักก็เปิดอยู่ครับ
โอ้ตัวนี้
เอาไว้แสนเปิดไว้ที่แสนหากันไว้มักก็จังมาคุยกันเมืองม่านครับท้องแรกครับ
ท้องแรกครับ ผสมโตบ่ครับ
ตัวนี้ผสมตัวครับ ว่าหามลูกมันใหญ่มันสิออกยากก็เลยว่า ลูกที่สองยังสิใส่เทียมนะ
อ๋อครับ
พ่อเพิ่นบ่อยากขายดอกมันบอกไว้
เป็นกะห้องไว้ครับ
ตัวนี้
ราคาห้องเนาะครับเนาะ
ครับผม งามอยู่ครับ สีแดงตัวนี้งามหนังก็ดีนำ
หัวลูกคอกครับ ลูกคอกเพิ่นอ่างามครับ เชื่องครับตัวนี้แดง แห้งทึกแดงแห้งแดง
ตอนนี้ได้ประมาณหาเดือน
ท้องห้าเดือนบ่ครับ
แม่น
เบิ่งถ่ายหลังเพิ่นเปิดอยู่นะครับ อ่าเชื่อมีคนสนใจก็อยากได้เบอร์ครับ เบอร์โทรพี่
กะเบอร์โทรผมกะศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
หกห้าหนึ่ง
หกห้าหนึ่ง
ศูนย์หนึ่งสองสอง
อ่า ผู้ใดสนใจก็โทรมาหาพี่เพิ่นครับ พี่เปิ้ลมีเพิ่นมีอยู่หกตัวครับ แม่นี่ก็บ่แพ้ตัวนะครับ แม่นี่ล่ะครับพี่
ตัวนี้แม่เพิ่นว่าสิเอาไว้เฮ็ดแม่บอกนี่ล่ะคือจั่งใดคันมีผู้สนใจเพิ่นก็สิปล่อยอยู่ไม่จักก็คันมาเบิ่งก็จั่งมาเบิ่งมันมีหลายตัวอยู่ครับ
นี่ราคาห้องบ่ครับนี่
ตัวนี้ก็เปิดไปเก้านี่นะครับตัวนี้
ข้อสิบหัวอยู่นี่นี่หัวลุ้นครับบ่มีเขา ตัวนี้เพิ่นก็เฮ็ดแบรนด์มาเนาะครับเนาะแต่ว่าบ่ได้จดเนาะครับเนาะ
ครับผม
ตัวนี้ก็ท้องบ่ครับนี่
ตัวนี้ก็ยังบ่ชัดเจนผมว่ามันจะผ่านละประมาณ ที่เขาสองเดือนกว่านะน่าจะผ่าน
สองเดือนกว่า
แต่หมองานมันยังบ่ชัดเจนอยากให้มันผ่านไปอีกจักรอบ
ก็
ครับผมตัวนี้
ถ้าเอาให้ชัวร์ก็ต้องตรวจเนาะครับเนาะ
ครับผมตัวนี้ยังบ่ชัดเจนปานใด
ห้องไว้เก้าสิบ
ครับ
มาแม่นี่ก็ สุดคือกันครับแม่นี่
ตัวนี้ก็ม่านครับท้องแรก
แม่สาวคือกันครับท้องแรก เบิ่งครับ ผู้ใดมักงัวแดงๆนี่ครับคอกพี่เพิ่นนี่
หนังดีกันครับพ่อแม่นี่
หนังดี หนังหนาครับ ท้องคือกันเนาะครับเนาะ
ครับผม ตัวนี้เขาหกเดือนแล้วละ
พอพอบ่ฮู้บ่ครับพอ
พอสมโตครับ
สมโตครับ
แม่น สมโตมาก
นะครับ แต่ว่าท้องร้อยเปอร์เซ็นต์ครับแม่นี่
ครับร้อยเปอร์เซ็นต์ ยางบักตูมแล้วครับบีบนมเบิ่งหน่อยยางบักตูมแล้วครับ
ใช่ครับ นี่ครับวิธีตรวจท้อง
เนี่ยบีบให้มันหน่อยครับ
เขาเอิ้นว่าตรวจท้องแบบแบบ ภูมิปัญญาบ่ครับนี่
ครับผมภูมิปัญญานี่ครับยางบักตูมนะครับนี่
ครับให้เบิ่ง
นี่ครับยางบักตูมครับเหนียวแล้วครับ
นี่ครับ อันนี้ก็คือท้อง
ครับผม
ร้อยเปอร์เซ็นต์
แก่แก่แน่ล่ะของแก่แน่ล่ะแม่นี่
ผู้ขาใหญ่ครับ หนังหนา โอ้แม่นี่ เชื่องหลาย
มักให้หยอกมักให้ลูกแม่นี่
แม่น
เห็นคนในย่างเขาหาโลด
แม่นั่นได้เปิดบ่ครับนั่น
ตัวนั้นก็เปิดให้กันครับเปิดไปเก้าสิบห้า
เก้าสิบห้า
แม่
นี่ครับเก้าสิบห้าเลยครับเด้อ ผู้ใดสนใจก็จั่งโทรมา ต่อเอาครับ อยู่นี่เปิดกับทุกโตครับ ผู้ใดมักก็โทรมาเลยครับ ครับ แม่นี่เปิดแล้วเนาะครับเนาะ
ยังอยู่ครับยัง
โอ้ยังโอ้คือการไลฟ์ครับ
เมื่อไหร่เพิ่นเพิ่นทายได้ลูก
อ้าวแม่นี่ โอ้แม่นี่หนางามครับแม่นี่
หนางามผมเขาครับคุณธรรมชาติแม่นี่ ธรรมชาติแต่กำเนิดครับคนเห็นเขาครับ
ครับ
เขาบ่มีครับ ม่านคือกันครับตัวนี้นะม่านอ่อนๆว่าแต่สีประมาณที่เขาสี่สี่เดือน
มาอ่อนๆครับ สี่เดือน
น้ำนมก็เดี๋ยวผมดูให้มันก็ได้ครับโอ้น้ำนม
มีน้ำนมแล้วตัวครับ
ครับน้ำนมมีนะครับนี่ครับ นี่ครับ
โอ้ผงจูดๆเลยครับ แม่นี่ก็เปิดบ่ครับ เปิดอยู่บ่ครับแม่นี่
เปิดเปิดกันครับ
โอ้
เปิดไปที่เจ็ดหมื่นครับตั้งตัวเอาตัวนี้
เบอร์ เปิดไปเจ็ดหมื่น
ใหญ่อยู่ครับแดงงามแน่
ท้องเกือบทุกโต
รับประกันท้องครับ
เจ็ดหมื่นรับประกันท้อง ครับแม่นี่ แดงครับเม็ดสีดี
เคียงดำครับเคียงดำ
เครื่องดำ บด
เคียงดำทุกตัวอยู่นี่
ครับให้เบิ่ง ก็เหลือครับ แม่แม่สาวเนาะครับเนาะนั่น
แม่นแม่สาวหน่อยนี่ก็บ่แพงตัวนี้
แม่สาวหน่อยครับ ผู้บ่าวหน่อยนี่ครับ หกเดือน ที่เพิ่นว่า
ลุกไปหาลุกมา
รู้เบิ่งกันอีหล่ะ โอ้แดงขนาดเลย
ตัวนี้แดงครับแดงงามตัวนี้ ยังแม่สาวหน่อยอยู่ครับตัวนี้
จักเดือนครับนี่
อ่าปีเต็มครับ
โอ้สิบสองเดือน เปิดคือกันบ่ครับนี่
ครับผม ตัวนี้งามครับแดงเป็ดเลยแดงงามอีตัวนี้
ห้องไว้เท่าไดครับนี่
ตัวนี้ห้องไว้ ไปสามสิบแปดครับ
สามสิบแปด
ครับจังก็เอาขันมาก
พ่อเพิ่นบ่ฮู้บ่ครับนี่พ่อเพิ่น
นี่ครับ พ่อมันผมบ่ฮู้ครับผมก็ซื้อเพิ่นมาเห็นแม่มันใหญ่ก็เลยว่าซื้อนำแม่มัน
โอ้
ว่าอนาคตมันเออคันมันแม่มันใหญ่ก็ซื้อนำแม่มันงัว
ขาหนาครับ พ่อก็ น่าสิผสมโตมาแล้วครับเนาะ
แม่นนะผสมโตครับ
แต่ว่า
เพิ่นว่าอยู่ผสมโต งัวส่วนมากงัวลูกแรกเพิ่นสิผสมโต
แดงดีแห้งครับ
ลูกสองเพิ่นจังสิผสมเทียมนะอยู่แถวบ้านเขาเฮ็ดกันจังซี่
อืมครับ
แดงงามอยู่ครับแม่นี่ก็ได้ราคาบ่แพง
แดงครับ สามสิบแปดเนาะครับเนาะ
ครับผม
ผู้ใดสนใจก็โทรมาหาพี่เพิ่นครับ พี่เปิ้ล บ้านหนองเสือครับ บ้านหนองเสือนี่ตำบล
ตำบลขี้เหล็ก
ตำบลขี้เหล็ก แม่นี่ขาใหญ่ครับ เบิ่งขาหน้าขาหลัง ทรงดีครับ รับประกันให้ทุกตัวเนาะครับเนาะ
ครับผม
ครับ นี่เป็นงัวแดงครับ นี่ครับมีผู้บ่าวหน่อยครับ เพิ่นบ่ทันเปิด หรือ
แม่นมันยังน้อยอยู่
มันยังน้อยอยู่ครับ นี่ครับ ทั้งเบิดนี่เลี้ยงผู้เดียวเลยบ่ครับ
ก็เลี้ยงผู้เดียวนี่นะกับแม่เพิ่น สวนนำล่ะเพิ่นเฮ็ดสวนหลายเพิ่นก็ว่าจะคันมีผู้มักเพิ่นก็สิปล่อยออก
อืมครับ
สวนบักพริกเออนี่เต็มเบิดหลังบ้านอ้อม อ้อมหลังบ้านมีแต่สวน เพิ่นอยู่สองเฒ่าผมก็เที่ยวไปเที่ยวมาไปเฮ็ดมันอยู่พู้น อยู่อั่น
อ๋อ
หยังก็ล่ะโขงเจียมพู้นไปเฮ็ดมัน
ปะโถ
เลยว่าสิปล่อยออกให้เพิ่นนำเพิ่นก็เมื่อยสองสองเฒ่า บักพริกสวนบักพริกเต็มอ้อมเห็นอยู่ผักเพิ่น
เพิ่นก็บ่ค่อยมีเวลาเนาะครับเนาะ
แม่นในราคาเพิ่นก็สิปล่อย
ครับ
ไปนำหั้นล่ะ
แล้ว ถ้าราคาถูกใจก็ เอารถมาใส่เอาเลยเนาะครับเนาะ
แม่น ราคาถือกันบ่ยากดอก
แม่นอยู่ครับ การซื้อขายมันขึ้นอยู่กับคนสองคนเนาะครับเนาะ
แม่น
ถูกแพง บ่เกี่ยวดอกครับ
แม่นี่แหล้วเป็นตาไปเลี้ยงแรงครับแม่นี่
ครับพี่เพิ่นก็แนะนำเนาะครับเนาะ
หญ้าก็บ่ค่อยมีปานใดดอกมีเพียงแหน่หญ้าก็ตัวละหอบน้อยนี่ล่ะ มันแล้งเดี๋ยวนี้
ช่วงนี้มันก็อิ่มเร็วอยู่ดอกครับช่วงนี้
แม่น
เฟียงก็ใหม่ใหม่ ครับ เบิ่งอีกเทื่อ ผู้ใดสนใจก็ โทรมาหาเพิ่นครับ สำหรับมื้อนี้โพธิ์ศิริฟาร์มก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังแรงใจในการเฮ็ดคลิปครับ เจอกันคลิปหน้าครับ คุณพี่ขอบคุณครับ
ครับผมครับ